พี่น้องเอ้ยอัศจรรย์ใจม่อนกินแต่ม่อนสังมาใหญ่ อัศจรรย์นกใส่ขวนบ่มีถากไม้สังมาได้อยู่โกนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย หวัดดีจ้า มาอีกแล้วแม่กดคนเก่าได้ผญามาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะผญามื้อนี้ก็เรื่องจริงเด้อค่ะเด้อมีคติสอนใจนิดๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ พี่น้องเอ้ยผู้ที่ฟังผญาแล้วให้ตึกตองทวนทีมีดีกี่รสชาติเยี่ยมหรือไม่ให้ไตตอง ญาติกาพี่น้องทุกท้องถิ่นดินแดนแฟนผญาทุกๆคนญาติธรรมเหนือใต้ อยู่บ้านไกลหรือไกลชนบทบ่ได้บงความวัตถุประสงค์ผู้ที่เขียนผู้ที่เขียนขีดแต้มก่อนซอยปล่อยผญา ฟังอยู่ในขณะนี้อยู่พื้นที่ใดกันอยากให้หันตามทางพุทธองค์ทงสี ทางมันมีสองเส้นทางดีหรือทางชั่วบาปกับบุญเท่านั้นเล่าสิได้เพิงเพียง มีเรื่องจริงเกิดขึ้นสาธกเป็นคำก่อนอุทาหรณ์สอนจิตผู้คิดทำกรรมไว้กรรมนิดๆกรรมน้อยๆติดตัวเป็นร้อยบาปครอบข้อหนึ่งสาบไว้น้ำเท่าพญายบุญ เมียของเฒ่าเขาเรียกว่ายายมีเราเป็นคนศีลธรรมแม่ยายมีในบ้าน ใจเล่าบานใจเล่ากาใจเล่าใสศรัทธาโสดสวงบ่หมองมน จิตจะเป็นกุศลใส่บาตรอยู่เสมอเลิกกสันแม่ยายมี เสียที่แต่ผัวเฒ่าเมามาอยู่สุบอนโอ้มไกตีเราบ้านกินเหล้าปันหายหนู หัวบ้านไทยบ้านเขารู้ความเป็นอยู่ของเล่า เมาขึ้นมาย่ำใดอยู่ใสก็นอนได้ กายไปใสในบ้านหมามันบ่รำคาญจนว่าบ่อยากเฮา เว้าก็เว้าพอมันลึงแกนกัน เมื่อนึงนั้นยายมีออดว่อนผัวว่าให้ไปจำศีลครบขั้นปีนี้ ขอนำที่ขอนำทานขอท่านนำเจ้าสากลให้พรเบาเบิ่งบางให้เศร้าเหล่าสัวข้าว พ่ออยู่บุญเล่าก็เฝ้ารับปากขอยุติจิตใจเล่าดำริว่าสิเศร้ากินเหล้า เขาพรรษาปีนี้ไปจำศีลได้คิดที ขอฟังคำเมยมีภรรยาของผู้ขาขอร้องให้พรคาย ไปจำศีลเมื่อสุดท้ายในระหว่างพรรษา เป็นวันปาวรณาเห็นเขาจูงงัวมาออกทงหน้าสิไปขา โมเขาเลยมาเอิญพ่อยายบุญไปเถิดนาพ่อยายบุญเอาสาดข้างแข้งหัวไปทั้งพร้อมนงสุดขาว เล่าก็เฝ้าไปน้ำมูลืมศีลสาธุเด้อเกิดสัตว์ใดมีแต่กินกับกินให้อิ่มพุ่งเต็มท้องแม้นยายมีสิขอลองบ่มีเอาหัวใส่สิไปกินแก้วเพียกับเราบ่ห่วงศีล ในเม็ดสองเท่าสิ้นตามระวังสังขารยายมีตายไปสวรรค์อยู่ดาวดึงฟ้า มองหาเฒ่าตาบุญไปไสนอ เลยไปได้พบพ่อตกสวมพระเณร ตายเป็นนอนอยู่ในสวมบ่ได้เฮ็ดแนวใดมีแต่กินกับกินจนปงหางขนพร้อม ยายมีสงสารเดผัวโตได้ตกต่ำเศษของกำนิดหน่อยไปตกสวมงอมเหงา แล้วจึงเว้าเอิ้นใส่สามี มาสาเด้อพ่อใหญ่บุญไปอยู่แดนเมืองฟ้าอย่าไปฆ่าอย่าไปของอย่าไปหมองอย่าไปมุน ละละละเมืองคนมาไปอยู่สันฟ้าวิมานเหลี่ยมเขียมสี เฒ่าบุญฟังเท่านี้ก็โต้ตอบยังเมีย ไปสาเด้อยายมีอย่าห่วงเลยยังข่อย มันแสนดีหลายล้นยายมีเอ้ยอย่าเป็นห่วง ถึงเวลาพระเณรมาส่งให้ก็มีแท้ตั้งแต่กินก็มีแท้ตั้งแต่กิน กินจนวินกินจนล่าโมกะมากเหลือหลายข่อยสบายยายมีขอโทษที่เวลานี้ข่อยยินดีอยู่ในนี่อาหารดีข่อยคิดดีความสุขีอยากอยู่นี่ มันดีแล้วไม่ยายมี มันดีแล้วไม่ยายมีบายบาย สุดท้ายนี่ก็มีอย่างไรเนาะค่ะเนาะมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจังไรอย่ามนหมองเป็นเขาคุณพระสัมมาเจ้าปกคุ้มหุ่มห่อคุณพระธรรมและพระสงฆ์เจ้าปกป้องรักษาสุขสุขคนเด้อค่ะเด้อสาธุ